ในลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์เกียรติภูมิดวงศรีหัวหน้าสาขาพืชศาสตร์สิ่งทอและการออกแบบ
สาขาพืชศาสตร์สิ่งทอและการออกแบบคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์
จากสารเคมีนะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยเราของเราเองนั้นให้ความสำคัญและ ร่วมกันพัฒนาขับเคลื่อน โดยเฉพาะเราได้รับการรับรองมาตรฐานมหาวิทยาลัยนักปฏิบัติ เรียนรู้ทฤษฎีแล้วต้องทำได้ มือเครื่องพ่วนชอบ
ใช่ค่ะสลัดพวกนี้
แชะแชร์ณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ
ครับในนามของผู้ดำเนิน ในแปลงนี้มีผักสวยๆงามๆนะครับ ปลอดสารเคมี อันตรายนะครับ แต่ก็มีบ้างนิดนึง
เราไม่ใช้สารเคมีนะคะ แต่เราใช้ปุ๋ยในการลงแปลงตอนเช้าในวันนี้ครั้งนี้นะคะ
สองต้นขอบคุณครับ
ในวิชานี้น้องๆต้องใช้ความ
เขาบอกไม่ให้มอง
มุมานะอุตสาหะนะคะ ในการดีดตัวเองขึ้นมาจากที่นอนนะคะ
สุดยอดครับผม
นะคะ มีน้องๆที่นะคะสนใจคนไหนนะคะไปสัมภาษณ์ได้เลยนะคะ
เนี่ย นี่สดๆเลยนะคะนี่เต็มตะกร้าแล้วค่ะ
แล้วนะคะธงหลากสีนะคะ สามารถ เก็บได้เลยนะคะ ส่วนที่แปลงที่ยังไม่ได้ปักธงนะคะ
วันนี้จะได้ทานผักบุ้งไฟแดงนะคะ
ก็ขอความกรุณาเมตตานะคะ เด็กน้อยตาดำๆที่ตื่นตี
เนี่ย
5ตอนเช้านะคะ ก็ขอความร่วมมือนะคะ อย่าเพิ่งตัดแปลงที่ยังไม่ได้ปักอุปกรณ์ของเราอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ทุกท่านสามารถ
ต้องหาก็ใหญ่
มาติดต่อขอรับอุปกรณ์ได้ที่น้องๆของเราได้เลยนะคะ
พอไหมคะหรือว่าเป็นสีนั้นด้วย หรือยังไง
ท่านใดที่มาแล้วนะคะ ที่สนใจนะคะได้มาได้จับจ่ายใช้สอยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ ดอกเทียมนะคะพืชนะคะ
ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะคะไม้ผลนะคะไม้ผลนะคะเนื่องจากว่าเรายังต้องใช้
นี่นะครับ
สารเคมีนะคะ ในการปุ๋ยเคมีนะคะไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ
ถอนเลย เราลูกค้าและคนปลูกผักเก่า
บำรุงรักษานะคะต้นพืชของเรานะคะ
อร่อยครับ ยอดเยี่ยม นี่ พอยัง
อะไรก่อนพี่
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายโอ้
นะคะ ท่านใดที่สนใจ
โอเค
อยากปลูกไม้ผลกินได้นะคะเราก็มีมาจำหน่ายนะคะ
เดี๋ยวชวนลูกสาวไป
วันนี้นะคะ
กล้าแล้วนะคะ
มะนาวมะกรูดนะครับมะม่วงก็มีนะครับผม
เขาเรียกว่าเก็บผักอย่างมีความสุขนะคะ เป็น
เดี๋ยวถามลูกสาวก่อน
การท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็ว่าได้นะคะเพราะว่า
อาจารย์เปิ้ลได้อะไรยัง
ถ้ามาตัดตรงนี้คนตัดก็มีความสุข แล้วก็กลับไปได้รับประทานอาหารปลอด้ภัยอาหารสุขภาพนะคะ
จาขอบคุณมาก แหมเป็นนายกไม่บอกเรา
ท่านมา
ได้แล้วนี่ไงอาหมีนี่ถ่ายกับพอทททนี่เลขาผม
ค่ะ
เอาต้องเอาออกก่อน
ก่อนถือไม้ก็พูดน้อย คนเถาเสียงหายหายไวเดี๋ยว
พิธีกรไม่ชอบพูดนะครับพิธีกรพูดไม่เก่งนะครับผม
นะคะ วันนี้น้องๆของเรานะคะก็ พร้อมให้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแพ็คผักนะคะ หรือว่า ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้เราไม่มีเฉพาะผักนะคะ วันนี้เรามีสินค้าทางการเกษตรจากหลากหลายสาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตวศาสตร์ภูมิทัศน์ประมงนะคะ และก็ทาง